สวัสดีค่ะเด็กๆทุกๆคน ในปัจจุบันนี้นะคะ เทคโนโลยีและการสื่อสารเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของเราค่ะ โดยเฉพาะเครื่องมือสื่อสารต่างๆนะคะเด็กๆ ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่เราจะต้องใช้ในการติดต่อสื่อสารในชีวิตประจำวันของเราค่ะ วันนี้คุณครูปุ๊กจะพาเด็กๆนะคะ ไปเรียนรู้ในหน่วยเทคโนโลยีและการสื่อสารค่ะ มีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้น เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วตามคุณครูมาเลยค่ะ เทคโนโลยีและการสื่อสาร ความหมายของการสื่อสาร การสื่อสารนั้นหมายถึงอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะเด็กๆ การสื่อสารก็หมายถึงการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารค่ะ เป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารระหว่างบุคคลกับบุคคล หรือว่าบุคคลกับกลุ่มก็ได้นะคะ อาจจะเป็นการพูดคุยสนทนา การเขียนสัญลักษณ์ต่างๆ การแสดงหรือว่าการจัดกิจกรรมต่างๆผ่านสื่อชนิดต่างๆนะคะ อาทิเช่น โทรศัพท์ คอมพิวเตอร์ และโทรโข่งเป็นต้นค่ะ สำหรับการสื่อสารนั้นนะคะเด็กๆจะประกอบไปด้วยผู้ส่งสารค่ะหรือว่าผู้พูดนะคะ และผู้รับสารก็คือผู้ฟังนั่นเองค่ะ เทคโนโลยีการสื่อสารหมายถึงอะไร เทคโนโลยีการสื่อสารก็คือสิ่งที่มนุษย์นะคะ พัฒนาขึ้นเพื่อใช้ในการสื่อสารนั่นเองค่ะ ได้แก่โทรโข่ง เป็นเครื่องมือหรือว่าอุปกรณ์ที่ช่วยขยายเสียงให้มีความดังมากขึ้นนะคะ โทรศัพท์ค่ะ เป็นเทคโนโลยีที่ช่วยให้เราสามารถสื่อสารกับคนที่อยู่ไกลได้ค่ะ จดหมาย เป็นการเขียนข้อความเพื่อส่งสารจากบุคคลหนึ่งไปยังบุคคลหนึ่งนะคะ โดยจะมีบุรุษไปรษณีย์ค่ะ เป็นคนทำหน้าที่ในการรับแล้วก็ส่งจดหมายให้กับเราค่ะเด็กๆ ในปัจจุบันนะคะในโลกที่มีการพัฒนาอย่างไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ ทุกๆคนสามารถที่จะเรียนรู้แล้วก็รับข้อมูลข่าวสารได้ตลอดเวลา โดยมีเทคโนโลยีเข้ามาช่วยเป็นสื่อกลางนะคะ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เพื่อการสื่อสาร มีอะไรบ้างนั้นเราไปเรียนรู้กันค่ะเด็กๆ คอมพิวเตอร์ค่ะ โซเชียลมีเดียต่างๆนะคะ เช่น Facebook ไลน์ หรือว่าจดหมายอีเมลนะคะ วิทยุค่ะ โทรทัศน์ก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ทำให้เราเห็นทั้งภาพแล้วก็ได้ยินเสียงด้วยนะคะ กิจกรรมที่คุณครูจะฝากให้เด็กๆได้ทำกันในวันนี้นั่นก็คือให้เด็กๆนะคะ วาดภาพเครื่องมือสื่อสารตามจินตนาการของเด็กๆนะคะ และถ่ายรูปภาพส่งให้คุณครูทางไลน์กลุ่มค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับกิจกรรมในหน่วยเทคโนโลยีและการสื่อสารที่คุณครูปุ๊กนำมาฝากเด็กๆในวันนี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย